หาห้องพาณิชยกรรมมือสอง ติดถนนคลองหลวงใกล้ตลาดไท สำหรับทำเป็นร้านค้าหรือออฟฟิศ ต้องที่ธนาคาร Kiatnakin Phatra ห้องชุดบนทำเลศักยภาพ ชั้นหนึ่ง ขนาด หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ รหัสทรัพย์ ซี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สาม ห้องชุดสำหรับพาณิชยกรรม ภายในอาคารชุด เอ็ม ที เรสซิเด้นท์ คลองหลวง อาคาร เอ ชั้นหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ใช้สอยประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสี่แปด ตารางเมตร ห้องชุดทำเลดีติดถนนใหญ่เส้นคลองหลวง พื้นที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการประกอบธุรกิจหลากหลายประเภท เช่น ปรับแต่งทำเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านนวด ร้านส่งพัสดุ ร้านซักอบรีด ร้านขายของชำ หรือตกแต่งให้เป็นสำนักงานออฟฟิศก็เหมาะ มีที่จอดรถรองรับลูกค้าด้านหน้า ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่มีหน้ากว้างประมาณ สี่จุดเก้าห้า เมตร ลึกประมาณ สิบสามจุดสาม เมตร ห้องชั้นหนึ่ง ขนาด หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องชุดที่ด้านหน้าห้องหันออกสู่ถนนใหญ่ อยู่ในจุดที่ผู้คนมองเห็นได้อย่างชัดเจน พื้นที่ภายในห้องเป็นพื้นที่โล่ง สามารถปรับตกแต่งให้เหมาะสมตามธุรกิจที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะ ระบบรักษาความปลอดภัย กล้อง ซี ซี ที วี สิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณใกล้เคียง ตลาดไท ตลาดไอยรา แมคโคร ที่ว่าการอำเภอคลองหลวง วัดพระธรรมกาย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โครงการอยู่ติดถนนใหญ่เดินทางสะดวก สามารถเดินทางบนถนนพหลโยธิน หรือวิ่งเข้าวงแหวนเข้าเมือง และออกนอกเมืองได้อย่างสะดวก ด้วยจุดเด่นของโครงการที่ตั้งอยู่บนทำเลถนนคลองหลวงเอง ที่การจราจรและปริมาณรถยนต์คล่องตัวกว่าถนนรังสิตนครนายก เลือกห้องชุดเพื่อทำธุรกิจทั้งที ต้องเลือกทำเล พร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน เลือกทรัพย์สินรอขายต้องที่ธนาคาร Kiatnakin Phatra มั่นใจโอนแล้วได้ชัวร์ จองให้ทันนะคะ ช่องทางเพื่อดูรายละเอียดทรัพย์สินรอขายเพิ่มเติม เว็บไซต์ ทรัพย์สินรอขายธนาคาร Kiatnakin Phatra เค เค พี Access Contact Center โทร ศูนย์สอง หนึ่งหกห้า ห้าห้าเจ็ดเจ็ด